ก็รีบมาทำเลยเน็ตคุณเฮงซวย เนี่ยทุกวันเนี่ยคอมฉันค้างวันละร้อยรอบเนี่ยถ้าฉันเป็นหัวหน้าฉันไล่เธอออกแล้วนะเนี่ยโง่ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะติดต่อจาก
ติดต่อเรื่องอะไร
มาเรียนแจ้งเป็นตัวสิทธิพิเศษอินเทอร์เน็ตบ้านนะคะที่ว่าคุณลูกค้าสามารถใช้งานเป็นตัวแพ็กเกจเสริมเพิ่มความเร็วได้เลยโดยไม่ต้องมาเปลี่ยนแพ็กเกจหลักอะค่ะ
ก็รีบมาทำเลยเน็ตคุณเฮงซวย เนี่ยทุกวันเนี่ยคอมฉันค้างวันละร้อยรอบ รีบมาทำเลย
ค่ะงั้นจะขออนุญาต
ถ้าทำพรุ่งนี้เลยแหละวันนี้ฉันไม่ว่างฉันจะออกไปถ่ายรายการข้างนอก
จะขออนุญาตคุณรบกวนเวลาคุณสักสองนาทีนะคะคือตัวนี้ค่ะก็คือเขาจะเป็นตัวแพ็กเกจเสริมให้ลูกค้าไว้ใช้งานนะคะลูกค้าจะได้ความเร็วเป็นที่ หนึ่งพันห้าร้อยทับห้าร้อย เลยค่ะ
ก็บอกให้มาทำฟังภาษาคนรู้รู้เรื่องไหมรีบมาทำพรุ่งนี้พูดมาก
ตรงนี้ก็จะมีส่วนค่ะลูกค้าค่ะตรงนี้ก็จะมีส่วนต่างอยู่อะค่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ก็กูมีปัญญาจ่าย
อ่าค่ะคุณลูกค้ารับเป็นตัวนี้ไว้ใช้งานได้เลยนะ
พรุ่งนี้มาทำเลยพูดมากรำคาญ
อ่ะคุณผู้ชมขออนุญาตนิดนึงนะคะคือตัวนี้เขาไม่ต้องให้ช่างเข้ามาติดตั้งค่ะต้องขออนุญาตลงทะเบียนให้คุณลูกค้านิดเดียวเท่านั้นค่ะเป็นขออนุญาตลงทะเบียนในนามของคุณลีนะ
อ่ะรีบทำเลยเร็วๆเสียเวลากูไลฟ์สดอยู่นี่เนี่ยออกอากาศอยู่เนี่ย
ค่ะขอทราบนามสกุลนิดนึงค่ะคุณลูกค้านิดเดียวเท่านั้น
อ้าวมึงเป็น call center เหรอมึงโทรมาหากูมึงยังไม่รู้เป็นใครเนี่ยมึงเป็น call center ใช่ไหม
ค่ะค่ะดิฉันมนัสนันนะคะรหัสพนักงานศูนย์หนึ่งศูนย์ คิว ศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ดูแล
เออมึงโทรมาหากูมึงก็ต้องรู้สิว่ากูนามสกุลอะไรกูเป็นลีน่าจังที่ดังที่สุดในประเทศไทยมึงยังโง่โทรมาแล้วไม่รู้ว่ากูนามสกุลอะไรอ่ะ มึงมึงต้องโดนไล่ออกเนี่ยไปทำการบ้านแล้วค่อยโทรมา
ค่ะมัสนันทราบของคุณลูกค้าค่ะแต่ว่าตรงนี้ค่ะก็คือเนื่องจากว่าเป็นตัวระบบอะค่ะก็เลยจะต้องขออนุญาตเป็นยืนยันนามสกุลนิดนึงค่ะเพราะว่าบ้านเลขที่ของคุณลูกค้าก็จะเป็นพัสดุที่
มันกูไลฟ์สดอยู่ยืนยันได้ยังไงคนก็รู้หมดก็มามาเอาข้อมูลนี่บอกแล้วมันไลฟ์สดจริงโง่ฉันไลฟ์สดอยู่
อ่าค่ะเป็นอ่าตัวนี้ก็คือเดี๋ยวมันต้องติดต่อกับทางคุณลูกค้าอีกหนึ่งครั้งละกันนะคะ
เออ
ลูกค้าสะดวกไหมคะ
ก็ไลฟ์สดอยู่ไงสะดวกยังไงล่ะก็เดี๋ยวรอฉันไลฟ์สดเสร็จก่อนคนดูฉันวินาทีนี้พันเก้าร้อยคนจบคนดูเป็นล้านจะมันหยุดไลฟ์สดได้ยังไง
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวช่วยยังไงเราติดต่อกลับหาลูกค้าอีกหนึ่งค่ะ
เออเนี่ยถ้าฉันเป็นหัวหน้าฉันไล่เธอออกแล้วนะเนี่ยโง่
ได้ค่ะไม่จะไม่รบกวนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ